สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นูสกินรัฐยูทาห์ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปข้างในกันครับ แต่ก่อนอื่นคุณรู้ไหมครับว่าบริเวณรอบๆของเรามีตึกเก่าแก่เยอะแยะเลย แต่สิ่งที่นูสกินทำคือเราไม่ต้องการทำลายสิ่งรอบข้าง แต่เราเพิ่มตัวเองเข้าไปข้างในความสวยงามของตึกพวกนั้นแทน สิ่งที่นูสกินทำและสร้างขึ้นมาคือให้ Innovation Center ที่นี่ห่างจากถนน 8 ฟุต เพื่อไม่ทำลายบรรยากาศของตึกรอบข้าง แต่กลับแทรกตัวเข้าไปแทน และเช่นเคยครับกับเรื่องที่สำคัญที่สุดของนูสกินคือการช่วยเหลือเด็ก และการเป็นพลังแห่งความดี และตึกสูงทางด้านขวามือผมนะครับ มีรูปปั้นที่เชื่อมโยงไปถึงความสำคัญ และประวัติของนูสกิน ที่เป็นพลังแห่งความดีไว้ด้วย เราไปดูกันครับ อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับว่านูสกินเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือเด็กๆ ด้วยโครงการ Nourish the Children และการเป็นพลังแห่งความดีนี่คือหัวใจหลักสำคัญของเรา ผู้ก่อตั้งบริษัทพูดว่าการช่วยเหลือเด็กๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียง 10%ของที่เราทำแต่มันก็เป็น 100%ที่บอกว่าเราเป็นใคร โครงการ Nourish the Children คือโครงการที่ผู้นำของนูสกินสามารถทำการบริจาคโดยซื้อข้าวไวตามิลเพื่อเป็นอาหารให้กับเด็กๆ ซึ่งเราได้ทำการบริจาคไปแล้วกว่า 700 ล้านมื้อทั่วโลก นี่คือรูปปั้นที่แสดงถึงพันธกิจข้อนั้นครับ ฐานข้างล่างเป็นสัญลักษณ์น้ำพุของบริษัทนูสกิน และข้างบนคือรูปโลกที่มีเหล่าเด็กๆบินรอบๆครับ ครับและตอนนี้เรามาอยู่ข้างใน Innovation Center แล้วครับ โปรเจกต์นี้สร้างเสร็จในปี 2014 โดยใช้งบลงทุนกว่า 115 ล้านเหรียญ เพราะเราต้องการให้แบรนด์ Affiliate ของเราทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่บ้านครับ และข้างหน้าตรงนี้คุณจะเห็นน้ำพุครับจำได้ใช่ไหมครับว่าโลโก้ของนูสกินคือน้ำพุที่ซ่อนความหมายบางอย่างไว้ อย่างแรกนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ก่อนๆ คนในอดีตทั้งผู้ชนะศึกสงคราม หรือนักสำรวจทั้งหลาย ได้ตามหาน้ำพุแห่งความอ่อนเยาว์และนูสกินเองก็มีแนวคิดเพื่อความอ่อนเยาว์แบบนั้นเช่นเดียวกัน ให้คุณรู้สึกดีที่สุด ดูดีที่สุด และเป็นตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ น้ำพุที่อยู่ข้างหลังผม สร้างมาจากการแกะสลักหินแกรนิตทั้งหมด 3 ก้อน จากภูเขาแอรี่ในนอร์ทแคโรไลนา แต่ละก้อนหนักกว่า 6.5 ตัน พวกเขาเอามันมาได้ยังไง อันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียว และย้อนกลับมาในปี 2011 เรามีประชุมระดับโลกที่เหล่าผู้นำได้เขียนเป้าหมาย และความฝันของพวกเขาลงบนหิน ซึ่งข้อความพวกนั้นอยู่ตรงฐานของน้ำพุนี่เองครับ เช่นเดียวกับผู้นำเหล่านั้นที่มีโอกาสได้เขียนเป้าหมายและความฝัน คุณเองก็มีโอกาสนะครับ ที่จะเขียนความฝันของคุณลงบนระบบของ Nu Skin พวกเขาได้เขียนด้วยมือตัวเอง แต่คุณจะได้เขียนผ่านระบบดิจิทัลที่จะอยู่ในระบบของ Nu Skin ให้พวกเราได้รู้ถึงความฝันของคุณ เมื่อคุณเข้ามาใน Innovation Center ห้ามพลาดกับโต๊ะต้อนรับส่วนหน้านะครับ เพราะมันสวยมาก โต๊ะนี้ทำมาจากหินลายหินอ่อนถึง 3 ชิ้นที่ขุดมาจากเหมืองในอิตาลี เราต้องการให้รูปร่างของมันเหมือนปีก ให้เหมือนกับว่าคุณเดินเข้ามาถึง และพร้อมที่จะบินสูงขึ้นไปอีกในสายงานของคุณเอง เมื่อพูดถึงผู้นำของธุรกิจนูสกิน เป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่เราจะไม่พูดถึงตำแหน่ง และผู้นำของเราพยายามอย่างหนัก เพื่อขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของแผนปันผล แบบที่คุณเห็นจากขั้นบันไดที่ผมยืนอยู่ รายชื่อของตำแหน่ง แสดงให้เห็นว่าต้องทำงานผ่านอะไรบ้างในระหว่างทาง และเราเองก็มีขั้นบันไดสำหรับผู้นำที่ขึ้นไปถึงระดับ Circle of Excellence เช่นกันครับ เมื่อเราพูดถึงผู้นำระดับสูงสุด เราจะไม่พูดถึง Circle of Excellence ไม่ได้เลยครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสูงสุดของแผนปันผล และเป็นตำแหน่งสูงสุดของการประกาศเกียรติคุณที่คุณจะได้รับ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอดิจิทัลที่คุณสามารถใส่ชื่อผู้นำทีม หรือคนที่ชวนคุณเข้ามายังธุรกิจนูสกินด้วย ถ้าคุณมีโอกาสได้มาที่นี่ ลองไปที่หน้าจอ แล้วใส่ชื่อผู้นำทีมลงไปนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ด้านหลังของ Innovation Center ข้างๆผมคือโลโก้ Nu Skin ที่สูงถึง 10 ฟุตครับ ดูสิว่ามันโดดเด่นและเจ๋งแค่ไหนครับ และข้างหลังของผมนะครับ คือพื้นที่กว่า 10 เอเคอร์ของ Nu Skin รวมไปถึงศูนย์แสดงสินค้า ลานจอดรถของพนักงาน กับวิวสวยๆ ที่คุณกำลังเห็นข้างหลังผมนี่แหละครับ รวมไปถึงข้างหน้าผมเอง ก็จะเห็นชื่อทีม Elite 52 คน ที่อยู่กับเรามานานกว่า 15 ปี สลักบนพื้นหินนี่ครับ คุณก็รู้นะครับว่าตามระยะทางที่ผ่านมานูสกินของเรามีงานศิลปะหลายชิ้น และคุณคงเห็นว่าเรามีคาเฟ่ชื่อดิสปูนซึ่งหมายถึงเวลาคุณกินอาหารคุณก็ต้องใช้ช้อนครับ แต่ทำไมตอนนี้ถึงมีช้อนธรรมดาที่ใช้ในครัวอยู่หลังผม ในปีคศ 1984 นูสกินของเราก่อตั้งขึ้นมาโดยมีความคิดต้องการสร้างสินค้าที่รวมไว้แต่สิ่งที่ดี ปราศจากสิ่งที่มีโทษ ผู้ก่อตั้งนูสกินต้องการผลิตสินค้าที่ปราศจากสารเติมเต็มหรือสารสกัดธรรมดาที่พบเห็นได้ในผลิตภัณฑ์ดูแลผิวตามร้านค้าทั่วไป เมื่อเขาทำสินค้าความจุถัง 5 แกลลอนเสร็จ เขาก็ได้ชวนเพื่อนพี่น้องครอบครัว ให้มาลองใช้สินค้าที่มาจากแนวคิด รวมไว้แต่สิ่งที่ดีปราศจากสิ่งที่มีโทษ คนก็เลยมากันที่โรงรถ เพื่อลองสินค้าตัวดังกล่าว โดยพกกระปุกแยม หรือทัพเปอร์แวร์ของตัวเองติดมือมาด้วย และผู้ก่อตั้งบริษัทก็ตักผลิตภัณฑ์ด้วยช้อนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ให้กับเพื่อนพี่น้องกับครอบครัวของพวกเขาคุณนึกออกใช่ไหมครับ ผมอยากชวนคุณให้ลองคิดดูว่า ถ้าสินค้าไม่ดีจริง ผมก็จะไม่กลับมาที่โรงรถคุณอีก และน่าเหลือเชื่อครับที่นูสกินของเรายืนหยัดมาถึง 35 ปีแล้ว เรามีทั้งสินค้าที่มีบรรจุภัณฑ์สวยงาม สินค้าที่ขายไปได้ทั่วโลก และตามที่คุณเห็นนะครับ หลังจากได้ให้เพื่อนและครอบครัวมาทดลองใช้นั้น นี่คือบรรจุภัณฑ์ดั้งเดิมของสินค้าพวกนั้นครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ตัวในนี้ ทุกวันนี้ก็ยังคงขายดีอยู่ครับ มาดูกันดีกว่า และตอนนี้เราอยู่กันในห้องประชุมผู้บริหารที่ชั้น 9 ครับ อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้า ไม่เพียงแค่เทคโนโลยีจะสำคัญกับธุรกิจของคุณ แต่ยังสามารถเชื่อมต่อผู้นำนูสกินทั่วโลกเข้าด้วยกัน ข้างหน้าผมคือหน้าจอขนาดยักษ์กับกล้องซิสโก้ที่เชื่อมผู้คนทั้งโลกเข้าด้วยกัน เพื่อประชุมหารือว่าควรทำอย่างไรให้พวกเราประสบความสำเร็จในฐานะบริษัทระดับโลก และข้างหลังผมนี้นะครับ คือวิวที่สวยมากๆของภูเขาทิมพาโนกอส ห้องประชุมนี้ทำให้ผู้บริหารในห้องนี้มองเห็นคุณทุกคน รวมไปถึงช่วยให้คุณขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของความสำเร็จได้ครับ นี่คือออฟฟิศของคุณสตีฟลัน ตอนนี้เขาดำรงตำแหน่งผู้บริหารของนูสกินทั้งหมดครับ คุณลองดูพื้นที่ตรงนี้สิครับ นี่คือออฟฟิศของคุณแซนดี้ทิลลสันหนึ่งในผู้ก่อตั้งนูสกิน ทั้งห้องตกแต่งสะท้อนตัวตนของเธอ ทั้งข้าวของเครื่องใช้ที่สวยงาม รูปภาพจากทริปเจ๋งๆทั่วโลกของเธอมาดูกันครับ ตอนนี้เราอยู่ในออฟฟิศของคุณเบรกโลนี่ผู้ก่อตั้งนูสกินครับ คุณลองมองดูรอบๆตัวผมสิครับ มันเต็มไปด้วยของตกแต่งจากทั่วโลกเลย รวมทั้งจากประเทศมาลาวี ทวีปแอฟริกา มหาวิทยาลัยบริกแฮม และข้างบนผมนี้นะครับ คือกูฟี่ที่กำลังบินผ่านศีรษะเราไป ครับและนี่มันแสดงให้เห็นถึงตัวตนของคุณเบรกจริงๆครับ เขาหัวเราะเป็นประจำและเป็นคนตลกซะด้วย เขายอดเยี่ยมมากครับ และข้างหลังของผมนะครับ คือพื้นที่อิสระ ที่มีดีไซน์แบบเดียวกับ Apple Store ทั่วสหรัฐอเมริกาครับ เป็นดีไซน์ที่เหมือนกันเลยครับ นับถึงตอนนี้นูสกินชนะรางวัลระดับโลกนับไม่ถ้วนเลยครับ และรางวัลล่าสุดที่เราชนะคือการเป็นอุปกรณ์นวัตกรรมความงามอันดับหนึ่งของโลกครับ และถ้าคุณมาอยู่ที่นี่ คุณจะรู้เลยนะครับว่ามันมีแสงธรรมชาติสาดเข้ามาจากหน้าต่าง ที่นี่กว่า 80% ของแสงที่คุณเห็นเป็นแสงธรรมชาติ เพื่อลดจำนวนการปล่อยคาร์บอนออกสู่ธรรมชาติครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านะครับว่านูสกินมีนักวิทยาศาสตร์ระดับปริญญาเอกกว่า 30 ท่าน ที่คอยวิจัยและคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทุกๆวัน อย่างที่คุณเห็นเหล่านักวิทยาศาสตร์บนบอร์ดนี้ที่มีทั้งดรโจแชง ดรมาร์คบาร์ตเลตและดรเฮเลนเน็กซ์และคนอื่นๆอีกมากมายเลยครับ และซ้ายมือผมคือแลบเคมี ทุกอย่างที่คุณบริโภครวมถึงวิตามิน หรือโปรตีน shake หรืออะไรก็ตามล้วนผ่านการทดสอบจากแลบตรงนี้ทั้งหมดเพื่อให้มั่นใจว่าปลอดภัยและได้ผลกับคุณครับ มาต่อกันเลยครับ ขวามือผมนี้นะครับคือ Micro Lab ทุกอย่างที่คุณทาลงบนผิวจะถูกทดสอบตรงนี้ ตอนนี้เรากำลังจะทดสอบความหนืดของผลิตภัณฑ์เพื่อดูว่ามันหนักมากน้อยแค่ไหนเวลาอยู่บนผิวหน้าคุณ รวมถึงความชุ่มชื้นด้วยว่าผลิตภัณฑ์จะมอบความชุ่มชื้นได้ตามที่ผิวคุณต้องการหรือไม่ และตรงนี้คือแลบทดสอบความคงทนมีไว้สำหรับทดสอบผลิตภัณฑ์ในสภาวะแวดล้อมที่รุนแรงเช่นอากาศหนาวจัดความร้อนสูง รวมถึงทดสอบอายุของผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Shelf Life ด้วยครับ นูสกินเป็นบริษัทผู้นำด้านนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ เมื่อพูดถึงผลิตภัณฑ์ชั้นนำของเราอย่าง ageLOC คุณสามารถพบนวัตกรรม ageLOC ได้ทั้งในผลิตภัณฑ์ดูแลผิว หรือในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่าง TR90 Shake ในวิตามินต่างๆ รวมถึงผลิตภัณฑ์อีกมากมาย และข้างหลังผมนี้นะครับ คือหน้าจอขนาดยักษ์ที่ประกอบไปด้วย LED พิกเซลกว่าล้านพิกเซล และคุณไม่จำเป็นต้องตามหาที่ฉายภาพ เพราะมันรวมอยู่ในจอเดียวหมดแล้ว ตอนนี้เรื่องใหญ่ที่เรากำลังทำคือ การทำให้คุณเป็นผู้นำของเรา เมื่อคุณมาที่นี่ คุณจะเห็นผนังแห่งความฝันขนาดใหญ่ที่เป็นรูปของผู้นำทั่วโลก เรามีหลายห้องเลยครับ ให้คุณและทีมของคุณได้จองไว้ใช้สำหรับการพบปะพูดคุย และด้านขวามือของผมคือ โรงฉายภาพยนตร์นูสกิน และซ้ายมือของผมคือ ห้อง ballroom สำหรับจัดงานใหญ่ๆ เพื่อพบเจอกับเหล่าผู้แทนจำหน่ายของเราครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการเข้าร่วมทัวร์ครั้งนี้ เราหวังว่าคุณจะชอบบ้านหลังนี้ของคุณที่นูสกินครับ